สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันศุกร์ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์สัปดาห์ที่ สามสิบสี่ เทศกาลธรรมดา เป็นบทอ่านจากบทเทศกล่าวถึงความตายของมนุษย์โดยนักบุญซีเปรียนนะครับ ท่านก็กล่าวไว้บางบางท่องบางตอนก็บอกไว้ว่าดังนี้บอกว่าเราต้องจำไว้ว่าเราต้องทำตามน้ำพระทัยพระเป็นเจ้าไม่ใช่ตามน้ำใจเราเอง ตามบทภาวนาที่พระอาจารย์เจ้าทรงกำชับให้เราภาวนา ประจำวันเป็นการโง่เขลาสักเพียงใด ในเมื่อเราภาวนาขอให้ทุกสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้า แล้วเราก็ไม่นบนอบทันที เมื่อพระองค์ทรงเรียกเราไปจากโลกนี้แทนที่จะนบนอบเรากลับพยายามต่อสู้เหมือนทาสที่ดื้อรั้นและถูกนำไปต่อหน้าพระเป็นเจ้าด้วยความเสียใจคร่ำครวญไม่ยอมจากไปโดยใจอิสระแต่ถูกความจำเป็นบังคับแล้วเราจะหวังรับเกียรติแห่งสวรรค์เป็นรางวัลจากพระองค์ผู้ซึ่งเราเข้ามาหาอย่างไม่เต็มใจแล้วทำไมเราจึงภาวนาขอให้พระอาณาจักรสวรรค์มาถึงในเมื่อ พันธะของโลกนี้ยังจับใจเราอยู่เรามีจุดมุ่งหมายอะไรในเมื่อเราภาวนาขอบ่อยๆขอให้อาณาจักรนี้มาถึงเร็วๆถ้าเราปรารถนาจะรับใช้มารมากกว่าจะครองราชย์ร่วมกับพระคริสตเจ้า โลกเกลียดคริสตชนฉะนั้นจงหลงรักโลกทำไมแทนที่จะติดตามพระคริสตเจ้าผู้ทรงรักท่านได้ไถ่ท่านไว้ในจดหมายของท่านยอนท่านเร้าใจเราว่าจะได้รักโลกโดยจำนนต่อความปรารถนาฝ่ายเนื้อหนังของท่านท่านยังเตือนอีกว่าอย่าให้ความรักของท่านแก่โลกเลยหรือไม่ว่าแก่สิ่งใดที่อยู่ในโลกเรา จะรักพระบิดาเจ้าและรักโลกในเวลาเดียวกันไม่ได้ทุกสิ่งที่โลกเสนอให้เราเป็นแต่ราคะตัณหาและดวงของดวงตาและความทะเยอทะยานฝ่ายโลกโลกและสิ่งยั่วยวนของโลกจะผ่านพ้นไป แต่ผู้ที่ได้ปฏิบัติตามพระทัยของพระเป็นเจ้าจะดำรงอยู่ตลอดกาลพี่น้องทั้งหลายหน้าที่ของเราคือให้เรามีจิตใจที่เด็ดเดี่ยวในความเชื่อกล้าหาญมั่นคงและสับพร้อมที่จะรับน้ำพระทัยพระเป็นเจ้าไม่ว่าจะมาในรูปแบบใด จงขจัดความกลัวตายไปเสีย และให้คิดถึงชีวิตนิรันดร ที่จะตามมาดังนี้ จะเป็นที่แสดงให้ทุกคนเห็นว่าเราเจริญชีวิตด้วยความเชื่อที่แท้จริง พี่น้องก็เป็น สั้นๆง่ายๆที่นักบุญซีเปรียนได้เทศนะครับได้บอกกล่าวถึงความตาย ว่าความตายนั้นเป็นสิ่งที่จะมาถึงทุกๆคนนะนะและในธรรมชาติของความเป็นมนุษย์นั้น ก็ทุกคนต้องตายรู้แล้วนะครับจะอายุเท่าไหร่จะเป็นยังไงจะไม่มีใครทราบแต่ว่ารู้แล้วทุกคนต้องตายนะครับและท่านก็บอกว่าเราต้องไม่กลัวความตายแต่สิ่งสำคัญก็คือเราจะทำยังไงเพื่อให้เราได้ตายอย่างดีนะภาษาเราที่ได้ยินบ่อยๆก็คือทำยังไงให้เราได้ตายในศีลในพรของพระเป็นเจ้าเราสวดบทข้าแต่พระบิดาเนี่ยท่านก็อธิบายขอให้ทุกสิ่งเป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์ความตายก็เป็นพระประสงค์ของพระองค์ที่กำหนดไว้ที่ให้เราจะมีชีวิตหรือเราจะตายก็เป็นพระประสงค์ของพระองค์เมื่อเราสวดอย่างนี้เราก็ต้องเต็มใจที่จะรับน้ำพระทัยของพระองค์ที่จะมีต่อเราพี่น้องบางทีแล้วก็หลายครั้งเราก็ทราบเราก็มีความทุกข์ยากลำบากมีโรคภัยไข้เจ็บมีความน่ากลัวที่จะต้องเสียชีวิตต้องจากโลกนี้เป็นโรคร้ายอะไรต่างๆเหล่าถ้าเราไม่ ระลึกนึกถึงคำภาวนาที่บอกว่าขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์และเราไม่เข้าใจไม่เชื่ออย่างนี้จริงๆเราก็จะทุรนทุรายกระวนกระวายและก็กังวลไปหมดแต่ว่าคนไหนที่ยอมรับน้อมรับน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้าแม้ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่แม้เขาจะขนาดไหนเขาก็พร้อมที่จะเจริญชีวิตและก็ให้เป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์นะครับบรรดานักบุญต่างๆเป็นแบบอย่างแก่เราชัดเจนนะครับเพราะว่าความตายนี่เองจะทำให้เขาได้เข้าสู่พระอาณาจักรของพระองค์ ความตายนี่เองจะให้พ้นจากความทุกข์ยากในโลกนี้และก็จะมุ่งไปสู่ ความเป็นหนึ่งเดียวพระเจ้าถ้าเขาประพฤติปฏิบัติตน และก็ทำตัวของตนเองนั้นให้เป็นไปตามพระประสงค์ที่พระองค์ได้บอกให้เป็นไปตามจิตอารมณ์ที่พระองค์ได้สอนนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องเราทุกคนต้องมีความเชื่อนะจะมีอย่างนี้ได้ไม่ไม่ง่ายนะถ้าเราเป็นมนุษย์เนี่ยทุกคนก็มีความรู้สึกกลัวตายทุกคนแหละแต่ว่าความกลัวตายนี้ต้องหมดไปด้วยการน้อมรับน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้าพระองค์จะให้เราอยู่อายุเท่าไหร่จะเป็นอะไรโรคภัยไข้เจ็บยังไงนั้นเป็นพระประสงค์ของพระองค์แต่เราก็ต้องออกแรงนะต้องดูแลสุขภาพด้วยไม่ใช่พูดอย่างนี้แล้วก็ปล่อยไม่สบายก็ไม่ไปหาหมอปล่อยปละละเลยพระองค์บอกให้เราดูแลชีวิตของเราด้วย พยายามที่จะรักษาชีวิตของเราไว้แล้วก็มีชีวิตอยู่เพื่อผู้อื่นทำความดีกับคนอื่นไม่ใช่มีชีวิตอยู่สำหรับตนเองเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องความจริงเรื่องความตายก็คือน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้าก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลให้เราได้ภาวนาเสมอแล้วก็ขอให้ความกล้าหาญขอให้ความเชื่อที่แท้จริงนั้นมาสู่เราทุกๆคนนะครับ ขอพระพรของพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและดำรงอยู่เสมอเถิด